มากินข้าวนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ผมได้กบมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาปิ้ง กินกับตำบักถั่ว อ่ะเดี๋ยวปิ้งกบก่อนครับพี่น้องเอ้ยนะครับนี่ มาแซ่บๆนำกันโลดครับมื้อนี้ มาเบิ่งอีหยังอยู่ทางในนี่บาดนี้ครับพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ยนะครับสุกแล้วเรียบร้อยแล้วเด้นะครับปิ้งกบผมไปตำบักถั่วกินกันบาดนี้ครับ นะครับพี่น้องมาตำบักถั่วกันบัดนี้ครับ
ทำหน้าที่ตำเองคือเก่านะครับตำเองกินเองแซ่บเองนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยนะครับคิดอยากหยังหามากินเองคือว่านั่นแหละนะครับแวะตลาดก็ได้กบมาก็เลยสิมากินกับตำบักถั่วนี่แหละแนวมันเข้ากันครับพี่น้องเอ้ยนะครับตำบักถั่วก็ใส่บักกอกอย่างดีพุ่นเด้นะครับพี่น้องบักกอกตัวนี้ผมมาจากบ้านตั้งแต่ปีใหม่พุ่นละครับผมกินบ่ทันผมก็เลยเข้าช่องฟรีซไว้นะครับนอกฟรีซไว้บัดเวลาเฮาสิกินเฮาก็เอามาละลายน้ำแข็งครับเอามาตำกินได้คือเก่านะครับพี่น้องรสชาติยังคือเก่าเด้อบักกอกนี่ผู้ใดบ่ทันเคยลองนะครับวิธีเก็บบักกอกเก็บแนวนี้แหละครับพี่น้องผมเคยลองแล้วนะครับกินได้โดนอีหลีนะครับพี่น้องหลังจากนั้นนะครับใส่เครื่องปรุงเข้าไปนะครับหลายๆอย่างตำบักถั่วให้มันสิแบบเครื่องหลายๆเนี่ยมันก็สิแซ่บเด้พี่น้องหลังจากนั้นก็โคเล่ครับโคเล่โคเล่ให้เข้ากันซ้ำนี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยไปแซ่บๆนำกันครับผม
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่สุคนนะครับสร้างอ่อนมาอีกแล้วมื้อนี้ เมนูนะครับปิ้งกบนะครับพี่น้องกินกับตำบักถั่วแซ่บๆเลยปะลงมือเลยครับพี่น้องหิวข้าวแล้วละนะครับโอ้นะครับ30ปิ้งแล้ว <laughs> ใช้เวลาโดนเติบอยู่เด้นะครับปิ้งกบเนี่ยโอ้ยมันกบมันมันนะครับมันก็เลยแบบต้องปิ้งไฟอ่อนๆแล้วก็เอาฝาอีหยังก็ล่ะฝาซึ่งงมไว้เอานะครับ ตำบักถั่วใส่บักกอก ผักกาดดอกครับ มากินข้าวนำกันได้อบัดนี้ครับพี่น้อง สองตัว โอ้โอ้โอ้ นี่ เอาตัวหนึ่งก่อนครับพี่น้อง ขาอุ่ยขาถอยมันพูนะ มันในกบเนี่ย ดึงเอา น้ำมันมันออกก่อน ถ้าว่าสันใหม่แน่นอนครับ จำน้ำค่ะ ตับ <coughs> ทั้งตับทั้งน้ำมัน ยุบบุกทั่วใช่ไหม จำน้ำนัวๆ แมงวัน ยำดูบ่ได้แล้ว มันตัวใหญ่แฮงครับ แมงวันเห็นไหม ไปไหม บินไก่คน อ่อนดีนะครับพี่น้อง บักกอกเนี่ย ผมเอามาจากบ้านตั้งแต่ปีใหม่เหมือนครับพี่น้อง แล้วทีนี้มันหลาย เอาให้เพื่อนบ้านแหน่ เอาให้นั่นให้นี่แหน่ ที่เหลือนะครับ ผมล้างแล้วก็ใส่กระปุก ใส่กระป๋อง ใส่ตลับนะครับ เอาเข้าในช่องฟรีซครับพี่น้อง เนี่ย บัดเวลาเฮาสิกิน เฮาเอามาแช่น้ำไว้ ยังใส่ได้คือเก่า ผมว่าน่าจะเก็บไว้กินได้ดนอยู่เด้ ลองเฮ็ดเบิ่งกันนะครับ แบบเสียดายมัน ย้านมันเน่าถิ่ม ตำบักถั่วก็แซ่บๆ ครับพี่น้อง บ่ตำเผ็ดแฮง <laughs> ดูกใหญ่ ยำบ่ได้ ใช้เวลาปิ้งประมาณเกือบ 30 นาที จับ ได้แนวกิน <coughs> บ้านๆ นะครับ เอามาฝาก ยุบตำถั่ว โอ้ ผักอันนี้เข้ากันดีครับพี่น้อง แซ่บ จั่งได้ยอดมันอ่อนๆ มานะครับ จ้ำน้ำจั่งนัวครับ หอมมะกอก สิหอมๆ หวานๆ ปี้งกบกินกับตำบักถั่วแซ่บๆ คือเก่าครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ